สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ยังอยู่ตลาดนัดกรีนมอเป็น EP ที่2นะคะทุกคนก็เราเดินชมของป่าฝั่งด้านทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนทิศใต้ว่ามีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้ในตลาดคึกคักมากเลยนะคะ ทุกคน คึกคักมากนะคะ บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมผักนะคะ ผักป่าผักพื้นบ้านนะคะ ทุกคนเขามีผักกูดสวยๆมาขายด้วยนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผักกูดของน้องเขานะคะ ก็จะมีแบบหวานแล้วก็แบบหยิกด้วยนะคะ ทุกคนกำละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน ขายถูกมากเลยนะคะ อ่อนมากนะทุกคนเนาะ เนี่ย ผักกูดนะคะ นะคะมุมฝั่งนี้นะคะผักสวยๆ กำละ10 บาทอันนี้ชะอมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะชะอมค่ะ
นะคะ กำละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะเดินรอบฝั่งอาหาร คนเยอะมากนะคะ ทุกคน มีขนมอะไรเนี่ยขนม อันนี้ข้าวตูเหรอคะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นข้าวตูของเพื่อน เรานึกว่าอะไร <laughs> อ๋อข้าวตู ข้าวตูด้วยนะคะ เราเห็นข้าวตูแล้วเราคิดถึงยายเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาสักถุงหนึ่ง ข้าวตูนี้เขาจะตำใส่มะพร้าวใช่ไหมลูก ใส่น้ำตาลอ่อน โอเคเอาถุงเดียวพอลูกอ่ะ อันนี้ข้าวตูนะคะทุกคน อ้าวเอาไปอีกกล่องหนึ่ง เอาอันนี้ขนมไทยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยของยายอยู่ฝั่งที่ตะวันออกนะคะทุกคน ขายอยู่ตรงนี้นะคะไลฟ์สดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดียายสวัสดีค่ะนี่ขนมไทยของยายนะคะ ทุกคนเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคน คนเยอะมากนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะเป็นไข่ถาดคุณกิ่งนะคะคุณกิ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ ไข่กระทะคุณกิ่งนะคะ นะคะ คนเยอะมากนะคะคุณกิ่งคนเยอะมากวันนี้นะ
ว่าจะต้องสุกเลย วันนี้มี
ทำไม่ทันแล้วนะทุกคน ไข่กระทะคุณกิ่งนะทุกคนเราลงให้ดูแล้วเนาะ อาทิตย์ที่แล้วคุณกิ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างทานผักโขมอร่อยไหม
ก็เป็นธรรมชาติดี
ธรรมชาติ
<laughs> ธรรมชาติมากๆ
ถ้าคนชอบเค็มจะบอกว่าเค็ม
นี้ไข่ กระทะคนแน่นเลยนะทุกคน แน่นเลยเพียบเลย การันตีได้เลยของครูกิ่งนะคะ วันนี้คนเยอะค่ะทุกคน คนเยอะมากนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะทุกคน
ทาน15 บาทค่ะ
ผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนข้าวคลุกกะปิกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คนเพียบเลยนะคะทุกคน คนหลายแห้งค่ะพี่น้อง คนเยอะมากวันนี้ค่ะทุกคน คนเยอะมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมตาลขนมไทยนะคะทำนึ่งแบบร้อนๆเลยนะทุกคน นึ่งแบบร้อนๆให้ชมเลยอยู่ตรงจุดนี้เนาะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมเลยดีกว่า เราไม่ได้เจาะแล้วนะคะทุกคนนะ ดูหน้าตานะคะ ขนมไทยร้อนๆเลยนะทุกคนขนมตาล
ขนมถั่วแปบเปียกปูน
ขนมถั่วแปบถั่วปูน
กะทิสดเปียกปูนใบเตยขนมตาลค่ะ
กะทิสดเปียกปูนใบเตยขนมตาลนะคะทุกคนโอเคค่ะ โอ้โอ้ถ่ายเร็วไป
ค่ะ
ไทย FC ฝั่งนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์นี้นะคะ สงสัยเมื่อคืนฝนตกเนาะชุ่มฉ่ำก็เลยมีคนมาเดินเยอะมากนะคะทุกคน แออัดเลยนะคะเนี่ยให้ดูนะ คนเยอะมากที่ตลาดกรีนมอลล์วันอาทิตย์ที่18นะคะทุกคน จับจ่ายใช้สอยกันคึกคักกันเลยนะคะ โอเค ถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะคะจะได้เห็นว่าคนเยอะจริงไหมโอปันยากิ20 บาทนะ ขนมญี่ปุ่น ไป กินอะไรดีคะทุกคน นะ ผักมีเยอะเลยนะพี่ เนี่ย ผักนี่เหรอคะ ผักหนามเลยทุกคน ผักหนามอ่ะ ผักหนามกำเท่าไหร่คะ ผักหนามกำเท่าไหร่คะ ผักหนามเหรอคะ5 บาทเหรอคะ เนี่ย โอ้ย มีผักหนามกำ5 บาทด้วยทุกคน ซื้อแต่แล้วสินะ <laughs> เอา2 กำค่ะ จ้าเอาขายไปเลยนี่เพื่อนๆผักป่าผักหนามเนาะ กำละ5 บาทนะคะทุกคน เนี่ย กินประจำอยากกินอยู่ กำลังอยากกินผักนี้แหละ เอาถุงใหญ่ให้หน่อยเอา2 กำก็กินไม่หมดหรอกยายคนเดียว 10กำละ5 บาททุกคนโอ้เราขายผักปลาอีหลีทีนี่ เอามาจากป่าบอกคือขายได้ถูกแต่ โอ้นะทุกคน กำละ5 บาทขายฟรีโอ้ ปลูกพอได้กินดอกจังว่ามันอยู่บนไหนดอกผักน้ำนี่ <laughs> นะทุกคนผักน้ำผักสะเดาสะเดาก็5 บาทบ่อา นะคะทุกคนอ่ะ โอเคค่ะได้ผักน้ำแล้วได้กินสมใจแล้วค่ะทุกคน เยอะผักถูกนะคะทุกคนผักป่าได้กินสมใจอยากแล้วนะคะทุกคนผักหนามนะคะโอ้โห โอเคนะคะไป ทุกคน นี่คือบรรยากาศตลาดเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง โซนที่ตะวันตกนะคะ วันนี้ ปลาหอมไม่มานะคะทุกคน แต่ก็มีอย่างอื่นมานะคะขนมไทยมีทุกจุดนะคะทุกคน ถ้าเรามาเราก็จะเห็นข้าวหอมมะลินะข้าวหอมมะลิของกลุ่มแต่ละกลุ่มจัดมาวางขายตามหน้าต่างๆนะคะทุกคนเป็นข้าวอินทรีย์นะ ตามจุดตามจุดนะคะข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วยนะคะทุกคน อยากเดินดูก่อนก็เดินชมได้ในตลาดกรีนมอลล์
สวัสดีจ้าวันนี้ปลานิลหอมเอานาฬิกามาขาย
สวัสดีค่ะ ปลานิลหอมไม่มาใช่ไหม
หนูนี่แหละไม่ได้มาจะทำน้ำพริกไปตอนเย็น
หนูอยู่พี่จำได้อยู่ อ๋อไปขายที่ไหน
ถนนคนเดินนั่นแหละ
ถนนคนเดินตอนเย็นอ๋อนะ
อันนี้เอานาฬิกามาตั้งก่อนแล้วก็ไปทำของ
นาฬิกามาตั้งก่อนนะคะบ้าคือหลายอย่างหลายเนี่ยเถอะเนาะ <laughs> ปลานิลหอมไม่มานะปลานิลหอมไม่มานาฬิกามาแทนนะทุกคนโอเค
วันนี้มีเวลาเป็นของตัวเอง
เยอะ ขนมจีน น้ำยาโบราณนะคะขนมจีนปั้นสดนะคะทุกคนแต่ตรงนี้นะคะมีอัญชันด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ตรงจุดนี้ชุดละ40 บาทเท่านั้นนะคะ ปฏินางเชิดชูธานินศิลปะโอ้โหหวีเท่าไหร่ล่ะนี่ ยายสวัสดีค่ะ กล้วยหักมุกใหญ่ เชอก็ทำมาหากินอุดมสนุกเรียนรม แข้งเมืองรักชีเป็นสักหลักเมืองจะเรื่องสามัคคี พุทธสิทธิ์แห่งหลวงพ่อชีที่เราพรักดีร่วมกันได้เห็นเฮียนะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะถ้าไม่ดูไม่เห็นเฮียหรอก ใช่ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะ
ไหนเสื้อเอาแล้วใช่ไหม
<laughs> ไทยจนตาย ของป่าอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บอาหารก่อน ถั่วสวยสวยอ่ะ
สวย
เรามาดูอาหารฝั่งนี้นะทุกคนว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะ สามารถมานะคะ ผักเขียดอะไรก็มี นี่นะทุกคน มีหอย โอ้โหอันนี้ของมาจากจอมผาได้เนาะขายทุกตลาดอีหลีตัวนี้
เอาว่าทุกตลาดเลยเพราะว่าตลาดตรงไหนดีไปทั้งนั้น
ไปทั้งนั้นเลยใช่ไหมทำไมเธอมาอยู่ในแท้ เอาของมาหน่อยๆเนาะ
ของน้ำบ้าน
บอก
ก็บ้านอยู่ตรงนี้เองทางเมือง
โอ้เธอบ้านอยู่
บ่แม่นคนอยู่จอมพระไหน
โอ้น่า
คนอยู่ในเมืองตรงนี้
โอ้คนอยู่ในเมืองสุรินทร์เหรอวะ แม่นถ้าจำได้แล้ว <laughs> โอเคนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดกรีนมอนะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่18นะคะก็เก็บเป็น EP ที่2นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ก็คงจะถูกใจนะคะทุกคนเนาะ ค่ะบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอสุรินทร์นะคะก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ